ค่ะพี่เกิกชัยคะต้นปาล์มเนี่ยค่ะเวลาที่เราปลูกแล้วนานแค่ไหนเขาถึงจะให้ผลนะคะ
ในวิทยาการสมัยใหม่เนี่ยหลังปลูก30
ค่ะ
เดือนฮะ
30เดือน
ควรจะเก็บผลผลิตครั้งแรกละ
ก็ประมาณ2ปีกว่าๆ
2 ปีครึ่งฮะ
2ปีครึ่งใช่ไหมคะต้นเขาล่ะคะมันจะมีขนาดประมาณเท่าไหร่คะขนาดมาตรฐานของเขาอะค่ะ
เขาจะสูง ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะคล้ายๆกับมะพร้าวปีหนึ่งก็ประมาณ
ค่ะ
30-50 เซน
อ๋อปีหนึ่งเฉลี่ยแล้วโตประมาณ30-50 เซน
ฮะ
ค่ะแล้วเขาจะไปสูงสุดที่เท่าไหร่อะคะ
จริงๆอายุปาล์มอาจจะได้ถึง80 ปี 80-100 ปี
โอ้โฮ
ทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเราจะให้เขามีอายุประมาณ
ค่ะ
25-30 ปีพอ 25-30 ปีปัญหาใหญ่ก็คือว่าผลผลิตจะลดลง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความสูงเกิน10 เมตรไปแล้ว
ค่ะ
การเก็บเกี่ยวจะค่อนข้างยุ่งยาก
ค่ะ
อาจจะไม่คุ้มเขาก็จะรื้อปลูกใหม่ในสมัยใหม่นี่ก็คือ zero burning ก็คือไม่มีการเผาเขาก็จะสับต้นปาล์มเหล่านี้ต้นปาล์มที่10
ค่ะ
กว่าเมตรเนี่ยฮะสับเป็นชิ้นเล็กๆให้ย่อยสลายอยู่ในแปลงเราเคยคิดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเอาไปเทียบเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ยจะมีปุ๋ยอยู่ในแปลงเราอยู่ประมาณ10,000
ค่ะ
กว่าบาท
พี่คะแล้วอันนี้เราจะตัดไปทำไมคะตัวทางใบเนี่ยค่ะแล้วเราไม่ตัดได้ไหมคะ
ที่เราตัดเนี่ยในลักษณะอย่างนี้นี่เพื่อเราจะเอาทลายตรงนี้นะฮะนี่คือทลาย
ค่ะ ค่ะ
ที่เราตัดทลายไปแล้วนะฮะถ้าเราไม่ตัดเนี่ยปาล์มจะไม่ทิ้งใบเพราะนั้น ใบที่อยู่ด้านล่างเนี่ยฮะเนื่องจากเขายังเขียวอยู่เขายังมีชีวิตอยู่เขาใช้อาหารอยู่แต่ว่าเขาโดนน้องๆข้างบนเนี่ยบังเพราะฉะนั้นการสังเคราะห์แสงเขาจะได้น้อย
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ถ้าเราเอาไว้มากเกินเขาก็จะไปแย่งอาหาร
อืม ค่ะ
จากทลายเพราะฉะนั้นเราต้องตัดให้เหมาะสมนะฮะ
ค่ะ อ๋อแล้วทีนี้ตัวทางใบอะเขาจะมีการวนซ้ายวนขวาตรงเนี้ยค่ะมันคืออะไรอะคะ
ครับ ลักษณะของปาล์มเขาจะเป็นลักษณะอย่างนั้นก็คือไม่วนซ้ายก็วนขวา
ค่ะ
ครึ่งๆอ่ะนะฮะคือหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นเนี่ยนะระหว่างชั้นเนี่ยถ้ารอบต้นเนี่ยก็จะมีอยู่8ทางใบเหมือน
ค่ะ ค่ะเมื่อก่อนหน้านี้เห็นพี่เกิกชัยนะคะได้พูดถึงเกสรเพศผู้แล้วก็เกสรเพศเมียอยากให้พี่เกิกชัยช่วยชี้ให้ดูหน่อยค่ะว่าอันไหนคือเกสรเพศผู้และอันไหนคือเกสรเพศเมีย
อันแรกนะฮะเป็นเกสรเพศเมียนะฮะก็คือ
อันนี้ใช่ไหมคะ
เป็นส่วนที่ เขาได้รับการผสมไปแล้วบ้างบางส่วนนะฮะอันนี้เป็นเกสรเพศผู้แต่ที่สดกว่าก็คืออย่างลักษณะอย่างนี้ซึ่งเขากำลังบาน
ค่ะ โอ้โฮ
โดยปกติแล้วการผสมเนี่ย ปาล์มน้ำมันจะเป็นพืชผสมข้าม
ข้ามต้นกันคือเขาจะไม่ผสมในต้นเดียวกัน
ฮะ ครับ
ถึงแม้เขาจะมีสองเพศก็ตาม
ใช่ฮะ
ค่ะแล้วทีนี้เวลาเขาข้ามต้นเขาข้ามยังไงอะคะ
จะมีแมลงเราเรียกว่าแมลงด้วงงวงช่วยผสมเกสรปาล์มน้ำมัน
ค่ะ ชื่อด้วงงวง
ครับ
จะชอบอยู่กับต้นปาล์มอื
ครับเขาจะกินเกสรตัวผู้
ม ค่ะ
แล้วก็ไปตอมที่เกสรตัวเมียเขาจะเป็นตัวช่วยผสมอย่างดีและลักษณะคล้ายว่านข้าวสาร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยู่ตรงนี้จะได้กลิ่นไหมฮะจะมีกลิ่นอ่อนๆฮะใช่ฮะ
อ่อนๆได้กลิ่นนิดนึงค่ะ
ซึ่งแมลงช่วยผสมเกสรนี้ก็จะตามกลิ่นพวกนี้มา
ค่ะ
แล้วก็มาตอมมากินเกสรตัวผู้
ตัวผู้ก่อนค่ะ
ฮะแล้วก็ไปตอมเกสรตัวเมียซึ่งก็จะมีกลิ่นอ่อนๆอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะได้รับการผสมในลักษณะอย่างนี้
ค่ะแล้วเกสรเพศผู้อะค่ะอันนี้เห็นบอกว่าเป็นดอกดอกมันอยู่ตรงไหนอะคะพี่เกิกชัย
เป็นละอองเล็กๆอยู่
อ๋อที่อยู่ตรงตามแท่งนี้ใช่ไหมคะอันนี้เราก็จะเห็นอยู่ตรงนี้
ในนี้นะฮะ ครับครับ ฮะ
ค่ะแล้วพอเขาผสมเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็น
ครับเป็น
ลูกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ลูกเล็กๆอย่างนี้ฮะ
เป็นลูกเล็กๆแบบนี้
หลังจากผสมแล้วเนี่ยนะฮะจะใช้เวลาประมาณ5
ค่ะ
เดือนครึ่งถึง6 เดือน
5 เดือนครึ่งถึง6 เดือน
ถึง ทลายนี้ถึงจะสุก
ประมาณครึ่งปี
ครับ
ค่ะ
ถึงจะสุกฮะ
ค่ะแล้วเวลาสุกแล้วเราสังเกตยังไงคะ
จริงๆต้องดูว่า ถ้าสุกตามมาตรฐานที่ดีเนี่ยจะต้องเราจะไม่ดูที่ทลาย
ค่ะ ค่ะ
เราจะดูผลร่วงที่โคน
ค่ะ
ถ้ามีผลร่วงลงมา1ลูกขึ้นไป
ค่ะ
ถือว่าสุกตัดได้
ใช้ได้แล้ว
ลักษณะสีผลของปาล์มน้ำมันจะมีอยู่2ลักษณะ
ค่ะ ค่ะ
คือดิบสีเขียวกับสุกสีส้ม
ค่ะ
นั่นชนิดหนึ่งแล้วก็ดิบสีดำสุกสีแดงฮะซึ่งต้นนี้
อ๋ออันนี้ดิบสีดำ
ก็ดิบสีดำ สุกสีแดง
สุกสีแดงแล้วก็มีดิบสีเขียว
ฮะ ครับ
สุกสี
สีส้ม
สีส้มแต่ก็คือพันธุ์เดียวกันปะคะ
ฮะ ครับครับครับ
พันธุ์เดียวกันแล้วก็ให้ผลผลิตแล้วก็คุณภาพเหมือนกัน
น้ำมันเหมือนกัน ใช่ฮะ
น้องๆคะเรารู้จักต้นปาล์มน้ำมันกันไปพอสมควรแล้วนะคะแต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตสงสัยไหมคะว่าเขามีวิธีการแล้วก็เทคนิคอย่างไรค่ะ